สวัสดีครับ วันนี้ครัวเที่ยวตามใจมีเมนูมานำเสนอกันอีกแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้จะทำเป็นเมนูแกงป่าปลาดุกนะครับ โดยที่จะตำเครื่องแกงเองนะครับ วัตถุดิบเราจะมีดังนี้นะครับสำหรับเครื่องแกงนะครับ จะมีกระชาย มีตะไคร้ มีกะปิ มีผิวมะกรูด มีรากผักชีนะครับ มีเม็ดพริกไทยนะครับ มีขมิ้น มีกระเทียม หอมแดง มีข่านะครับ แล้วก็จะมีพริกชี้ฟ้า อย่างเม็ดใหญ่จะเอาไปแช่น้ำก่อนนะครับ แล้วก็พริกขี้หนูแห้งนะครับ สำหรับ เครื่องแกงจะมีแค่นี้นะฮะแล้วก็ ปลาดุกนะครับ อันนี้จะใช้เป็นปลาดุกที่ซื้อมาจากตลาดปลาดุกนาเดี๋ยวนี้จะหายากนะครับ แล้วก็ จะมีข้าวเบื่อนะครับ ก็คือ เอาข้าวสารไปแช่ แล้วก็ตำไว้ผสมน้ำเล็กน้อยนะฮะ มีใบมะกรูดนะครับ มีพริกชี้ฟ้าแดงหั่น มีพริกไทยสด พริกไทยเม็ดสดนะฮะ มีกระชายซอย ครับ แล้วก็วันนี้จะแกงใส่มะเขือ แล้วก็ถั่วฝักยาวนะครับ แล้วก็มี ใบยี่หร่า แล้วก็ใบกะเพรานะครับ รับรองวันนี้ อร่อยรสชาติร้อนแรงแน่นอน โอเค เดี๋ยวไปดูวิธีการตำเครื่องแกงกันครับ ครับ การตำเครื่องแกงทุกครั้งต้องใส่เกลือเข้าไปนะครับ เพื่อพริกเราจะแหลกเร็วขึ้น หลังจากนั้นก็เดี๋ยวเราจะเอาพริกลงไปตำก่อน ครับ เอาพริกขี้หนูแห้งลงไปตำก่อน เดี๋ยววันนี้จะตำเครื่องแกงเหลือไว้นะฮะ ก็เลยตำเยอะนิดนึง เดี๋ยวเราตำพริกให้แหลกก่อนนะครับ ตามด้วยข่านะครับ เอาของที่แข็งๆนะครับตำก่อน เดี๋ยวตำข่าให้ละเอียดก่อนนะเดี๋ยวค่อยตะไคร้ตามนะครับ ตามด้วยตะไคร้นะครับ ใส่ไปเลยตำให้หมดเลย แล้วก็ผิวมะกรูดนะครับ ตามด้วยพริกไทยเม็ดนะครับ จริงๆแล้วสมัยก่อนเนี่ยผมตามเครื่องแกงบ่อย เข้าครัวกันนะลุงนะ แล้วพอมาช่วงหลังนี่พอมาทำงานแล้วเนี่ยก็เลยทิ้งหมดเลย เลือกที่จะลืมนะครับ จริงๆแล้วสมัยก่อนนั่งตำกันจน รากผักชีนะครับ แล้วก็กระชาย แล้วก็ขมิ้นนะครับวันนี้จะเพิ่มความพิเศษด้วยขมิ้น จะได้สีสันที่สวยงามนะครับ แกงป่าวันนี้ต้องเผ็ดร้อนนะฮะ เครื่องแกงเราต้องถึงครับ ครับตามด้วยพริกชี้ฟ้า ที่แช่น้ำนะครับ ทีนี้เราแช่น้ำแล้วมันตำง่ายนะฮะก็เลยเอาไว้ที่หลัง แต่ยังไม่หมดนะครับยังมีหอมกระเทียมกับกะปิอีก วันนี้เครื่องแกงจัดเต็มเลยนะครับ แบบเข้มข้นกันไปเลยทีเดียว ต่อด้วยหอมกระเทียมนะครับ ครับปิดท้ายด้วยกะปินะครับ หอมมากเลย ครับนี่ก็เป็น เครื่องแกงแกงป่านะครับที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ครับ ก็มาถึงวิธีการทำแกงป่าปลาดุกนะครับ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนะฮะเพื่อที่จะผัดเครื่องแกงให้หอมก่อนนะครับ ครับใส่เครื่องแกงลงไปนะครับ ผัดให้หอมเลยนะ หอมมากเลยครับ เครื่องแกงตำเองนะฮะ อีกหน่อยนึงเครื่องแกงอีกหน่อย เอาน้ำล้างครกใส่เข้าไป ครับ หลังจากเครื่องแกงเราหอมแล้วนะครับเราก็เอาน้ำล้างครกใส่เข้าไปเลย ครับแล้วก็ใส่น้ำเข้าไปนะครับ แล้วก็กะปริมาณเอากับปลาดุกของเรานะฮะ เดี๋ยวเราให้น้ำเดือดแล้วใส่ปลาดุกนะครับ ครับหลังจากน้ำแกงเราเดือดเราก็ใส่ปลาดุกลงไปห้ามคนเลยนะครับ หอมมากเลยนะครับเครื่องแกงตำเอง ครับ หลังจากใส่ปลาดุกเข้าไปแล้วเราก็รอให้เขาเดือด ให้เนื้อปลาสุกก่อนนะครับ ครับหลังจากนั้นเราก็ใส่พริกไทยเม็ดเข้าไปนะครับแล้วก็ใบมะกรูด พริกชี้ฟ้าแล้วก็กระชายซอยนะครับ คุณแม่บ้านบอกพริกชี้ฟ้าใส่ทีหลังนะฮะ แต่ผมว่าใส่ไปโอเค เอาไว้โรยหน้าหน่อย หอมมากเลยนะครับ สีสันสวยงามด้วย รสด้วยน้ำปลานะครับ แล้วก็ ถ้าใครต้องการความ เข้มข้นกลมกล่อมก็ใส่ผงชูรสด้วยนะครับ ครับตอนนี้ก็ ใกล้ จะเป็นความจริงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราใส่ผักปิดท้ายเนี่ยแล้วก็ปิดท้ายด้วย ใบกะเพรากับ ใบยี่หร่านะ อร่อยครับ ครับใส่ผัก ถั่วฝักยาวกับมะเขือลงไปนะครับ ขออภัยมีเสียงสุนัขนะไม่ใช่ของบ้านผม หลังจากนั้นก็ใส่ข้าวเบื่อลงไปนะฮะ เล็กน้อย ปิดท้ายด้วย ใบกะเพรากับใบยี่หร่านะครับ ก็เป็นอันเสร็จสำหรับแกงป่าปลาดุก สูตรครัวเที่ยวตามใจนะครับ โอเคเดี๋ยวไปชมในชามกันอีกทีนะครับนี่ก็เป็นแกงป่าปลาดุกที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ครับ นี่ก็เป็นแกงป่าปลาดุกสูตรครัวเที่ยวตามใจนะครับ รสชาติเข้มข้นอร่อยมากเลยนะครับ โอเคนะครับอย่าลืมกดติดตามเที่ยวตามใจ .com ไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ